ด้วย ฮะ สามหมื่น อ่ะสามหมื่นดังสู้ไหมแค่นั้นแหละ ว้าว เอาดังสู้ไหมล่ะเออ นับไม่ถูกหืมเยอะนะคะสามหมื่นอ่ะ <laughs> พี่กินสามหมื่นคะถึงแล้วนะคนไปหมื่นห้าแล้ว ค่ะ อ่าถูกอ่าถูกเอาพี่กิตแล้วเหลือหมื่นห้านะ ก็ไม่พอคะกินหนูแล้วอะ อ่ะแม่เขามีธุรกิจเห็นไหมดังเขาบอกอยู่ อืมทุ่มเทดีจริงยอมยอม ธุรกิจนี้บอกไม่ได้มิวมิว อะไรพี่ไอ หึ เวลาคุยจะเขินพิมพ์ไม่ค่อยถูกดังเขาบอกเขาเขินเขาพิมพ์ไม่ค่อยถูก จะไปหน้าสหพรหนูเพิ่งไปหน้าสหพรมา ผมก็มีธุรกิจพี่ ธุรกิจอะไรคะ นั่งกินผลไม้เหรอ กินข้าวค่ะ บอกไม่ได้พี่ ไปกินร้านที่เพื่อนหมิวทำงาน อืมโทมิเหรอ พี่กิตมีแต่บอกได้หรืออ้าวบอกได้ค่ะอาดังก็สลับกันสิพี่ทุ่มสุดตัวดี กลัวจะโดนนะดิ ไม่โดนนะคะไม่มีใครโดนอะไรทั้งนั้นกินอะไรหมิว กินข้าวค่ะ เอางี้ดีกว่าน้องหมิวจะออกไปข้างนอกละฮะ มีสักห้าพันไหม อ่ะอ่ะอ่ะถูกต้องดังจริง เดี๋ยวหมิวจะไปข้างนอก ทำทุนเอ้ยทำทุกต้นเดือนกับกลางเดือน ออกมาเลยพี่เลี้ยงจริงไหม จริงไหมพี่ไอซ์ จบไปตอนนี้แหละ จริงที่สุด ไม่เชื่อ คนหลอกลวง โอนก่อนนะ อืม ถูกต้องค่ะ ดังว่าไงหมิวก็ว่างั้นเลยตามตามที่ดังบอก คุณดังมามไปไม่เป็น ทำไมอ่ะทำไมไม่เป็น